แต่หลังจากนั้นนะคะฟอร์ดก็มีปัญหาอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองนะคะก็คือเริ่มมีคนมาถามเรียนด้วยนะคะเพราะว่าแฟนเพจก็เริ่มมันก็ไม่ได้สวยมากนะคะทุกคนก็เริ่มมีคนถามอยากจะมาเรียนต่อขนตาด้วยโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยกูจะสอนเขาได้หรือเปล่าตอนนั้นนะคะสถานที่ก็ไม่มีกูยังรับนอกสถานที่อยู่เลยแล้วกูจะไปสอนเขาได้ยังไงวะมันเริ่มคิดแล้วนะคะว่าเฮ้ยจะไปยังไงจะไปสอนเขายังไงจะทำยังไงให้เขาเป็นแบบอุปกรณ์เราก็แบบมีแค่นี้มีแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นฟอร์ดมีความรู้แล้วนะทุกคนฟอร์ดมีความรู้ละพอต่อเริ่มติดทนแล้วนะคะฟอร์ดเริ่มรู้เรื่องอุณหภูมิเริ่มการใช้กาวอะไรเงี้ยแต่ก็เริ่มมีปัญหากับชีวิตอีกครั้งนึงคะเริ่มมีคนมาถามเรียนโหไม่รู้จะเอาอะไรไปสอนเขาเลยอะแบบจะเริ่มจากตรงไหนจะทำยังไงให้เขาเข้าใจมันยากมากเลยนะทุกคนแบบตอนที่ฟอร์ดเริ่มคิดนะคะจะทำยังไงให้มันเป็น step ให้เขาเข้าใจจากคนที่ไม่เคยเป็นเลยมาเป็นช่างต่อขนตาเนี่ยจนตอนนั้นนะคะทุกคนเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งนึงนะคะก็คือว่ารู้ไหมว่าฟอร์ดทำยังไงทุกคนฟอร์ดให้ทายว่าฟอร์ดทำยังไงฟอร์ดสอนนักเรียนคนนี้ยังไงฟอร์ดได้สอนนักเรียนคนนี้นะคะทุกคนคิดว่าฟอร์ดทำยังไงคะทุกคน สอนที่บ้านหรือเปล่าคะโอ้โหพี่ตูนถูกต้องค่ะฟอร์ดสอนที่บ้านลูกค้าอุ้ยฟอร์ดต้องเล่าก่อนทุกคนว่าบ้านฟอร์ดนะคะตอนนั้นนะคะฟอร์ดยังไม่มีร้านใช่ไหมบ้านฟอร์ดนะคะอยู่กลางทุ่งนาบ้านฟอร์ดไกลมากบ้านจริงๆบ้านพ่อบ้านแม่ฟอร์ดนะคะบ้านฟอร์ดนะคะอยู่กลางทุ่งนานะคะซึ่งฟอร์ดอายลูกค้ามากนะคะและมีลูกค้าหลายคนที่ไม่สะดวกให้ไปทำที่บ้านตัวเองเอ้ยต้องเล่าเลยนะคะมาทำบนที่นอนกูเองจ้า มาทำที่บ้านเราเองเลยจ้ะบ้านฟอร์ดนะคะห่างจากในเมืองเกือบชั่วโมงนึงนะคะอยู่บ้านนอกมากนะคะบ้านฟอร์ดต้องผ่านทุ่งนาเข้าไปนะคะโอ้ยลูกค้าฟอร์ดนะคะในใจแกมากแบบเชื่อในใจแกมากแบบแกลงทุนขับรถบางคนนะคะขับมาไกลถึง100 เมตรนะคะขับมาไกลถึงแบบ2 ชั่วโมงเพื่อมาต่อขนตาบ้านฟอร์ดอะทุกคนแบบหาบ้านกันแทบไม่เจอนะคะเพราะว่ามันไม่ขึ้นใน GPS นะคะทุกคนบ้านอยู่บ้านนอกจริงๆนะคะก็ต้องคุยกับแม่นะคะแม่เอามาบ้านเราก็อายเขาอะบ้านเราก็แบบไม่ได้นะคะเอาลูกค้ามาทำ 2-3 คนนะคะอายเขามากเลยนะคะบางคนลูกค้าเนี่ยแบบที่รับตามบ้านเนี่ยฟอร์ดต้องไปรับลูกค้าที่ท่ารถนะคะทุกคนฟอร์ดอะไปรับลูกค้าที่ท่ารถเลยแบบลูกค้าคนไหนที่ไม่มีรถมาที่บ้านฟอร์ดอะทุกคนเพราะเราก็ไม่มีสถานที่ใช่ไหมแล้วกูจะต่อยังไงวะกูไปรับเขาที่ท่ารถ ฟอร์ดไปรับลูกค้าที่ท่ารถทุกคนแล้วตอนนั้นฟอร์ดทำราคาเท่าไหร่นะฟอร์ดทำ500ฟอร์ดโคตรทุ่มอ่ะแบบฟอร์ดไปรับลูกค้าเลยไปรับลูกค้าถึงท่ารถเลยนะคะแล้วฟอร์ดก็เอาลูกค้าเนี่ยกลับมาบ้านพอต่อเสร็จนะคะกูขับรถไปส่งเขาที่ท่ารถให้เขากลับไปบ้านเขาอีกนะคะทุกคนฟอร์ดทุ่มมากค่ะตอนนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้น <laughs> ถ้ามากลับมาถึงเรื่องการสอนใช่ไหมทุกคนฟอร์ดทำยังไงรู้ไหมไปสอนบ้านนักเรียนอ่ะทุกคนฟอร์ดไปสอนบ้านนักเรียนอ่ะฟอร์ดขนไฟขนอุปกรณ์อ่ะแล้วที่ติดอย่างนึงที่เราไม่มีที่บ้านนักเรียนคืออะไรรู้ไหมเราไม่มีโต๊ะ เก้าอี้อะรู้ไหมแล้วเรานอนสอนนักเรียนอะเราสอนนักเรียนจากพื้นนะคะทุกคนสอนนักเรียนบนพื้นนักเรียนฟอร์ดอะแบบ โอ้โหนักเรียนฟอร์ดตั้งใจมากคนแรกนะคะเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนมากต้องพูดเลยว่านักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนที่แบบตั้งใจมากแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบเฮ้ยกูสอนได้ไงวะแบบก่อนจะสอนนะวันหนึ่งวันสองวันอะพอพูดหน้ากระจกเลยนะคะพูดมัน10 รอบพูดกับตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างพยายามซ้อมหน้ากระจกไหนเพราะเราไม่เคยสอนใครอะแล้วเขาจะรู้เรื่องไหมวะเนี่ยเราพยายามคิดตลอดนะคะเขาจะรู้เรื่องไหมวะเขาจะรู้เรื่องไหมวะแล้วพูดกับตัวเองในกระจกนะคะพูดทั้งวันอะแบบดูกระจกแล้วก็ส่องดูหน้าตัวเองแล้วก็พูดพูดพูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ผมกลัวมากนะคะผมไม่เคยสอนเนาะพอมาเริ่มสอนปุ๊บน้องไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคนจริงๆทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเข้าใจหรือเปล่านะคะ <laughs> อ่ะก็คือว่ายังไม่รู้เลยมันจะเข้าใจหรือเปล่านะคะแต่น้องคนนี้เปิดร้านแล้วนะคะตอนนี้นะเปิดร้านไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเปิดร้านไปแล้วก็ถือว่าน่าจะสอนรู้เรื่องนะคะถึงเปิดร้านได้นะคะทุกคนก็นี่แหละก็สอนเขาที่บ้าน สอนที่พื้นเลยแบบบ้านๆอ่ะฟอร์สอน ฟอร์ดยังไม่รู้เลยว่าหลักสูตรมันเป็นยังไงนะคะว่าฟอร์ดจะสอนกี่วันตอนนั้นฟอร์ดสอนไป3วันเนี่ยมั้งฟอร์ดสอน3วันฟอร์ดยังรู้สึกว่านักเรียนฟอร์ดไม่ได้แน่นอะไรอย่างนี้เลยนะคะ จนฟอร์ดเริ่มปรับฟอร์ดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปรับหลักสูตรตลอดเวลานะคะฟอร์ดจะไม่ยึดติดกับแบบว่า กับสิ่งที่มันตั้งมาไว้แล้วเนี่ยฟอร์ดจะพยายามเอาที่มันยืดหยุ่นที่สุดเพื่อนักเรียนฟอร์ดจะได้เข้าใจมากที่สุดนะคะก็คือฟอร์ดก็ปรับพอหลังจากเนี้ยฟอร์ดก็เริ่มปรับตอนนี้นักเรียนเริ่มโอเคละเริ่มมั่นใจในการลงคนมากขึ้นลงคนเดียวไม่มั่นใจหรอกใช่ไหมเราก็ลง5คนไปเลยเป็นไงลงจนนักเรียนหน้าชาหน้าแบบหน้าเหนื่อยหน้าแบบไม่ไหวกันแล้วนะคะที่เรียนตัวต่อตัวนะคะทุกคนพูดถึงเรียนต่อตัวก็ตอนนั้นอ่ะก็ไปสอนที่บ้านนักเรียนเลยก็ได้นักเรียนมา1คนหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ได้มีโอกาสนะคะได้ตึก อยู่ดีๆนะคะก็มีคนมาบอกว่ามีตึกว่างมีตึกทั้งตึกอ่ะเนี่ย จะขายอยากได้ตึก ก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะทุกคนตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ตึกนะคะเพราะตังก็ไม่ได้มีเยอะค่ะทุกคนตังไม่มีนะคะตอนนั้นนะคะไม่มีตังนะคะไม่มีตัง พูดเลยไม่มีตังนะคะจะมาซื้อตึกได้ไงมาอะไรเงี้ยได้ไงอยู่ดีๆนะคะก็มีคนจะมาถามขายพอดีนะคะก็มาคุยกับพ่อกับแม่ฟอร์ดใช่ไหมคะจนกลายเป็นว่าได้ตึกทุกคนสรุปก็คือตึกที่ฟอร์ดอยู่เนี่ยทั้งตึกเนี่ยก็คือตึกของฟอร์ดเองนะคะ ก็กลายเป็นตึกของฟอร์ดผ่อนตึกนะคะทุกคนทำงานต่อผ่อนตึกนะคะ <laughs> ก็เนี่ยก็หลังจากนั้นนะคะอาชีพนี้แหละอาชีพเดียวเลยผมไม่ได้ทำอย่างอื่นนะคะนี่แหละหลังจากนั้นมันก็ไปเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนหลังจากที่หยุดรับทำตามบ้านใช่ไหมลูกค้าที่รับทำตามบ้านนะคะช่วงนั้นอะลูกค้าก็ติดทุกคนลูกค้าติดมากอยากให้เราไปทำให้ถึงที่เรานะคะมันเริ่มถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งนึงนะคะเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งนึงก็คือว่าไม่คุ้มอ่ะ เนี่ยมันเริ่มเล่นตัวแล้วค่ะทุกคนเริ่มเล่นตัวเริ่มเล่นตัว <laughs> เริ่มเล่นตัวแบบโอ้โห เริ่มเล่นตัว เริ่มไม่อยากไปรับข้างนอกละเพราะว่าอะไรรู้ไหมช่วงแรกฟอร์ดออกไปอยู่นะเพราะช่วงแรกที่มาอยู่ที่ตึกอ่ะมันยังไม่มีลูกค้าเยอะใช่ไหมคะไปอะไรไปอยู่แต่พอเริ่มไปอ่ะมันเริ่มแบบโอ้เก็บของเยอะมากเลยแล้วบางทีนะลืม tweezer บ้านลูกค้านะคะทุกคนลืมโอ้ลืมกาวบ้านลูกค้านะคะลืมไปหมดนะคะลืมบางทีเก็บมาไม่หมดเงี้ยเก็บอะไรบ้างมามั่งไม่หมดนะคะลืมโอ้โหพัดลมเนี่ยฟอร์ดหายมากบ่อยมากเลยนะคะพัดลมที่เอาไปบ้านลูกค้าเนี่ยลูกค้าชอบแบบเอาไปเป่าหน้าเอาไปอะไรเงี้ยเป่าระหว่างอะไรเงี้ยพัดลมหาย 5-6 อันอะแบบพัดลมหายอะไรขนาดนั้นใช่ไหมหลังจากนั้นก็เลยเริ่มหยุดต่อรับตามบ้านต่อครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงคะอ๋อต่อตามบ้านใช่ไหมตอนนั้นนะคะฟอร์ดยังต่อนานนะคะก็คือ2ชั่วโมงต่อ2ชั่วโมงครึ่งต่อตามบ้านยากมากทุกคนผมต้องพูดเลยนะคะมันยากมันยากในเรื่องสถานที่แต่สนุกสนุกจริงๆยากในเรื่องสถานที่กับถ้าคุณลืมอะไรนะคะ ต่อตามบ้านเนี่ยถ้าลืมอะไรนะคะนั่นแหละมีปัญหาแน่นอนนะคะในการต่อตามบ้านฟอร์ดจะเล่าให้ฟังนะคะว่าฟอร์ดเคยลืมทุกคนรู้ไหมคะว่าฟอร์ดลืมอะไรคะลูกค้าฟอร์ดนะคะคนนี้นะคะอยู่ไกลจากบ้านฟอร์ดนะคะประมาณ ชั่วโมงครึ่งทุกคนอยู่ไกลประมาณชั่วโมงครึ่งฟอร์ดต้องขับขึ้นดอยไปเลยนะคะทุกคนข้ามภูเขาเป็นลูกเลยนะคะทุกคนว่าฟอร์ดลืมอะไรเอาไปบ้านลูกค้าคะทุกคนฟอร์ดลืมสิ่งสำคัญมากนะคะในการต่อขนตานะคะทุกคนฟอร์ดลืมกาว ทุกคนฟอร์ดลืมกาวค่ะทุกคนครีมหายจะพูดเลยนะครีมหายลืมเอาขนตาไปบางไซส์ยังไม่เท่าลืมกาวนะคะทุกคน ยังไม่เท่าลืมกาวนะคะทุกคนกาวนะคะตอนนั้นไม่ได้มีเงินซื้อต้องบอกเลยนะคะมีขวดเดียว มีกาวขวดเดียวทุกคนขับ ขึ้นเขาอะบอกลูกค้าค่ะทุกคนแล้ววันนั้นนะคะมีลูกค้ากี่คนคะมีลูกค้าคนเดียวนะคะโชคดีมากนะคะมีลูกค้าคนเดียวนะคะโอ้โหฟอร์ดนะคะขับรถนะคะบอกลูกค้าเดี๋ยวนอนรออีกสักแป๊บนึงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวพี่กลับไปเอากาวก่อนแบบหน้ามัน fail มากคือมันพยายามหาไปชั่วโมงแล้วแบบเฮ้ยคุณลืมอะไรวะคุณลืมอะไรวะลืมกาวนะคะทุกคนโอ้โห ลืมไฟยังว่ายืมบ้านลูกค้าได้นะคะทุกคนลืมแบบลืมขนตายังใช้ไซส์อื่นแทนได้นะคะทุกคนจะทำยังไงดีวะให้มันแบบไปหาซื้อกาวที่ไหนแบบเข้าใจปะให้ลูกค้ารอลูกค้าโชคดีมากลูกค้ารอนะคะคนนั้นนะหนักกลับบ้านนะคะสรุปวันนั้นนะคะไปกลับนะคะโอ้โหค่าน้ำมันเนี่ยแบบแล้วไปต่อกี่บาท399ทุกคนไปต่อ399นะคะทุกคนค่าน้ำมันรถไม่ได้เลยไม่ได้ค่าอะไรสักบาทนะคะ ขาดทุนนะคะวันนั้นแต่ไม่เป็นไรครั้งหน้านะคะไม่มีการลืมอีกเลยนะคะกาวเนี่ยค่ะพกใส่กระเป๋าตลอดนะคะจำขึ้นสนิทเลยอุ้ยทุกคนนี่อีกพอไปทำตามบ้านนะคะทุกคนปัญหาที่ฟอร์ดเจอนะคะเรื่องนี้ฟอร์ดต้องเล่าเรื่องนี้ฟอร์ดต้องเล่ารู้ไหมคะเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ฟอร์ดจำมากเลยนะคะรู้ไหมคะว่าฟอร์ดลืมเอาอะไรไปอีกฟอร์ดเป็นคนขี้ลืมอ่ะฟอร์ดลืมเอา micropore ไปนะคะทุกคนเอาแต่ iPad ไปแล้วฟอร์ดลืมเอาอี micropore ไปนะคะทุกคนไปต่อให้ลูกค้าคนหนึ่งไม่ได้คิดอะไรลืมเอา micropore ไปก็คิดว่าไม่คงไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่วงนั้นมันใหม่มากนะคะทุกคนหลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาแบบฟอร์ดนะคะสำหรับการไม่รอบคอบขนตาลูกค้าพอต่อเสร็จแล้วอุ้ยต่อแบบตอนหลับตาแล้วสวยพรึงเลยอะยิ่งเราคุยกับลูกค้านะคะทุกคนลูกค้าก็ชอบเมามอยอะแล้วเราก็แบบ ตามก็อย่างเงี้ยเนี่ยใครเคยคุยกับเขาต้องเข้าใจนะคะ ตามจะงุนงิงงยิงเงี้ยก็จะคุยเรื่องว่าจะลืมตาบ้างโอ้รับโทรศัพท์บ้างเดี๋ยวพี่รับแป๊บนึงนะตาลืมอะไรเงี้ยลืมไม่ได้พี่ แต่ดูไหมว่ายังไง หลังจากนั้นใช่ไหมคะขนตาตอนที่มันลืมตามันจะลืมตา โอ้โหทุกคน ลูกค้าลืมตาไม่ขึ้นเลยนะคะ ขนตาล่างกับขนตาบนติดกันเลยนะคะฟอร์ดโอ้ฟอร์ดแบบ ฟอร์ดแบบตาโพกเงี้ยแบบเฮ้ยกูจะทำยังไงวะเนี่ยแบบกูจะทำยังไงวะเนี่ย ว่าฟอร์ดต้องตัดสินใจตัดขนตาล่างลูกค้าครั้งนั้นนะคะลูกค้าโกรธฟอร์ดมากนะคะฟอร์ดไม่ได้คิดเงินลูกค้าเลยนะคะคนนั้นนะคะแล้วฟอร์ดก็รู้สึกเสียใจมากนะคะทำไมกูเป็นคนแบบนี้ทำไมกูไม่รอบคอบอย่างนี้ฟอร์ดต้องตัดขนตาแบบต้องเล็มมันออกเล็มมองขนตาล่างออกแม่มันลืมตาไม่ขึ้นแล้วมันติดแบบติดอย่างเงี้ยลูกค้าลืมไม่ได้เลยอะโอ้โหครั้งนั้นอะจุดเปลี่ยนเลยทุกคนคะต่อขนตาแล้วนะคะอย่าลืมติด micropore ทุกครั้งนะคะเพราะอี micropore เนี่ยมันจะช่วยให้กาวนะคะไม่ไปติดกับขนตาจริงของลูกค้ามากที่สุดนะคะทุกคนอย่าลืมเหมือนฟอร์ดนะคะอันนี้ลืมจริงๆอันนี้ลืมจริงๆ